82. รักทุกสรรพสิ่งในกระบวนการต่อมาที่คุณต้องทำคือการมอบความรักแด่ทุกๆสรรพสิ่งในจักรวาลเขาพูดจบก็เว้นวรรคนานพอสมควรเออยังไงต่อครับผมถามเมื่อรู้สึกว่ามันนานผิดปกติคุณไม่มีความรู้สึกอะไรกับคำคำนี้เลยหรือเขาถามไม่เห็นมีนี่ครับ ที่ผมพูดว่าทุกสปปรรพสิ่งนะเขาถามยำ้ำอืมไม่ครับก็ทุกสปปรรพสิ่งแล้วไงครับผมตอบคุณอาจจะต้องฝึกเรื่องการพิจารณาคำพูดที่ได้ยินให้ลึกซึ้งมากกว่านี้หากจะเป็นรูปธรรมชั้นสูงไหนคุณลองตอบผมหน่อยสิว่าการรักทุกสปปรรพสิ่งนั้นหมายถึงอะไรบ้าง รักทุกสรรพสิ่งหมายถึงรักคนสัตว์และอาจจะรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆพวกต้นไม้ใบหญ้าด้วยใช่ไหมครับท่านคงไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างพวกวัตถุสิ่งของดวงดาวท้องฟ้าใช่ไหมครับไม่ครับผมหมายถึงสิ่งเหล่านั้นด้วยก้อนหินทุกก้อนเม็ดทรายทุกเม็ดเขาตอบทำไมเราต้องมอบความรักให้กับสิ่งเหล่านั้นด้วยล่ะครับ สำหรับการแสดงออกซึ่งความรัก ของคนที่คิดแบบมนุษย์ทั่วๆไปนั้นมักจะเลือกกระทำต่อสิ่งที่มีความสามารถในการรับรู้ได้เพราะคุณมีพื้นฐานความคิดที่ว่าจะทำอะไรสักอย่างก็ต่อเมื่อรู้ว่าได้รับการตอบสนองเท่านั้นหากรู้แน่ชัดว่าสิ่งนั้นไม่มีการตอบสนองหรือไม่มีการรับรู้ใดๆคุณก็จะไม่ทำแต่สำหรับคุณสมบัติของรูปธรรมชั้นสูงนั้น ถึงแม้จะรู้ว่าสิ่งที่เขากระทำไปนั้นจะไม่มีการตอบสนองเขาก็ยังจะทำเพราะเขาทำไปตามคุณสมบัติของเขาดังนั้นตัวแปรสำคัญไม่ได้อยู่ที่ใครจะเป็นผู้รับแต่อยู่ที่ผู้ส่งหรือผู้มอบความรักนั้นต่างหากที่จะส่งกระแสคลื่นนี้ออกไปอย่างไม่จำกดัดโดยไม่เลือกว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร แต่บางครั้งผมก็รู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่พวกมนุษย์โลกของคุณแสดงออกมาเหมือนกันทั้งๆท,ที่พวกคุณมีแนวคิดว่าจะไม่มอบสิ่งใดต่อวัตถุที่ไม่มีชีวิตแต่พอถึงเวลาจริงๆเมื่อสิ่งของเหล่านั้นทำให้คุณไม่พอใจเช่นมาขวางทางจนทำให้คุณสะดุดล้มพวกคุณกลับแสดงความโกรธกับสิ่งเหล่านั้นราวกับว่ามันมีชีวิต รูปธรรมชั้นสูงจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดเขาจะไม่โกรธแม้กระทั่งกับสิ่งของที่ไม่มีชีวิต นั่นเท่ากับเขาได้ปลดปล่อยความชังออกมาโดยที่ไม่มีแม้แต่คู่กรณีสำหรับพวกเราจะถือว่านี่เป็นเรื่องที่โง่เขลาที่สุดและไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยเพราะเคลื่อนความชังนี้เองที่ทำให้คุณหมดโอกาสเชื่อมต่อกับสนามพลังงานที่เป็นโครงข่ายสากลของจักรวาลในการมอบความรักแด,ด่ทุกสรรพสิ่งนี้คุณก็ต้องทำให้ได้แบบตลอดเวลา ช่นนกัคุณต้องส่งกระแสความคิดนี้ออกไปจากตัวคุณสู่ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณสู่สังคมของคุณสู่ประเทศของคุณสู่โลกของคุณและที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือส่งไปสู่จัก,กรวาลของคุณมันจะต้องแผ่ออกไปจากตัวคุณในทุกๆมิติโดยไม่มีการจำเพาะจอดจงว่าเป็นที่ใดวิธีการนี้จะเป็นเสมือนใบเบิกทางให้กับคุณคุณจะกลายเป็นอภิสิทธิชนในสายตาของรูปธรรมทางพลังงานทั้งมวลรูปธรรมที่มีจิตอคติทั้งหลายจะไม่กล้าขัดขวางการกระทำใดๆของคุณ รัศมีของคุณจะแผ่จ้าจนทุกคนต้องหลีกทางให้ในเวลาเดียวกันคุณก็จะเป็นเที่ยวรักของรูปธรรมชั้นสูงที่ประจำการอยู่ในสถานที่ต่างๆด้วยหากคุณเดินทางไปไหนเขาเหล่านั้นก็จะคอยจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างไว้สำหรับคุณผมฟังแล้วรู้สึกเครียดขึ้นมาเลยนะครับแล้วถ้าผมทำไม่ได้จะเป็นอย่างไรครับผมถาม คก็จะเป็นตัวประหลาดในสายตาของพวกเรานะสิมันจะเหมือนคุณกำลังเดินทวนกระแสน้ำคนทั้งโลกนี้เข้าหมุนกันไปทางนี้แต่คุณจะหมุนไปอีกทางหนึ่งมันย่อมเกิดความลำบากและขัดแย้งกันไหนที่สุดคุณก็จะอยู่ไม่ได้แต่ไม่ต้องกังวลคุณจะทำได้แน่นอน พราะคุณได้รู้กระบ,บวนการทำที่ถูกวิธีแล้วเพียงแค่คุณลงมือทำเท่านั้นผมจะอธิบายในหัวข้อต่อไปนะครับคุณมีอะไรจะถามในส่วนนี้ไหมเออตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับผมตอบ